อุ้ย
มาก่อนนะมาตกแล้ว
มีแม่วานี่แหละค่ะที่ห่วงควานแบงค์
ตกแล้วตกแล้ว มาหับเนี่ยตกแล้วมาโว้ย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 
โอ้ย อุ้ย
ตกแล้วตกแล้ว
อุ้ยแม่แม่ดู
ตกแล้ว
โอ้ยแบงค์
ตกแล้ว
แบงค์จะตกอุ้ย
ตกแล้ว
นี่คือพฤติกรรมที่แบบว่าเป็นห่วงควานนะคะแม่อะแบงค์แบงค์จับดีๆนะ มาหมดเลยค่ะแม่แม่
ตกแล้วว่า
แม่วาน่ารักมาก เอา
ตกแล้วตกแล้ว
เอา
ตกแล้ว
โอ้ยเป็นห่วงควานแบงค์แบงค์จับดีๆ
เดี๋ยวพ่อพ่อเหยียบหลัง
แม่วาช่วยเร็ว แม่วาช่วยพ่อจ๋าเร็ว เอา พ่อจับดีๆนะ เร็วอะวะ เอาเร็วจูเร็ว ดูหมูจูดูหมูจู อยากจะปีนขึ้นก็ปีนไม่ได้ โอ้ยดู
เขาจะเอาง่วงมาหับประมาณนี้
มากันหมดเลยค่ะแม่แม่ดูสิ
เอาง่วงมาหับ
ดูสิจากที่แบบว่ากระจายกันกินหญ้าอยู่
เขาจะเอาง่วงมาหับ โอ้ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้พากันกินหญ้าอยู่
โอ้ย
พอแบงค์คนเดียวเลย
โอ้ว่าว่าลูกจับลูกเนี่ย ว่าจับลูกเนี่ยจับแขนเนี่ย
แบงค์คนเดียวเลย
ว่า ว่า ว่าซอยแบงเนี่ย ซอยโอ้ยซอยเล่นนี่ต้องสนุกนี่
ดูสิ ดูพี่หนาว
ว่า
พี่
โอ้ย
หนุนโอ้ย
จม
แกล้งแกล้งฉันอีกแล้วนะ
โอ้
หนุน
เมื่อนั้นกระจมน้ำ
แม่ว่าว่าแกล้งฉันอีกแล้วนะ
เดี๋ยวจับแบงค์กันนะจับแบงค์กันนะ
อาจับแบงค์ลูกหน่อย
เร็ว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 
เร็วเร
จับแบงค์กัน็นะ
ว
ว่า ขอโทษ ขอโทษจับแบงค์กันนะ จับแบงค์กันนะเร็ว
อ่าเดี๋ยวช่วยแบงค์ก่อน
จับแบงค์กันนะ
โอ้ยดู
โอ้โอ้
นูนปากร้ายใจดีนะคะแม่แม่แม่วา
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ วันนี้เราจะมา ลองใจน้องจูนะคะแม่แม่วันนี้เราจะมาจูจะต้องเป็นห่วงพ่อจ๋าแน่นอน
เชื่อว่า
แม่แม่ไม่เชื่อลองดูนะ วันนี้เดี๋ยวพ่อจ๋าจะแกล้ง
ขึ้น
แกล้งขึ้นต้นไม้ มาดูว่าจูจะเป็นห่วงพ่อหรือเปล่า
โอ้ยขึ้นต้นไม้แน่วะ
ระหว่างนี้พี่ป้านาอาเขากำลัง
โอ้ยขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้
เดินกินหญ้ากันนะคะ เดินเล็มหญ้ากันอะ
โอ้ย
พ่อเริ่มเลย
โอ้ยพอขึ้นก่อน
เดี๋ยวพ่อทดสอบ
โอ้ย
มาดูสิ
โอ้ย
ลูกเราต้องรักพ่ออยู่แล้วแหละ อะ ต้องรักพ่อ
ดู ดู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 
เอา
ดูดูดูสบายนะดูดู ดูเนี่ยดูเนี่ยดู ดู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 สบายได้ไหมมีมีดูดูดูมาพอได้ ดู คนตกแล้วดูเร็ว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 ดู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 มาพอน้ำเร็ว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 ดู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 พอตกแล้วดิเร็ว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 ดูเร็ว
ดูสิ
ดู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  ดูดู ดู ดูเนี่ยดูดู
จู
จูเร็วเร็วเร็ว
จูเร็วอะ
เร็วเร็วเร็วมีมีเร็ว
จูเร็วอะ
มีเร็ว มีเร็วเร็วเร็วมีอย่างแนวนี่ฮะโอ้
จูจะปกป้องพ่อ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
จูจะปกป้องพ่อเอง
โอ้ย
พ่ออย่าขึ้นนะ
โอ้ย พ่อบ่ขึ้นแล้วพ่อบ่ขึ้นแล้วพ่อบ่ขึ้นแล้ว
โน่น
พ่อบ่ขึ้นแล้ว พ่อบ่ขึ้นแล้ว พ่อไม่ขึ้นแล้ว
พ่อดื้อบ่จู
พ่อบ่ขึ้นแล้วมี โอ้ย
พ่อดื้อจังเลย
โอ้ย โอ้ยขึ้นนี่ก่อนหน้ามันมีคนซอยบ่มื้อนี้สิขึ้นก่อนนะโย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  โย พ่อสิขึ้นนี่ พ่อสิขึ้น พ่อสิขึ้นนี่ซอยพ่อบ่ มาเลยขึ้นก่อน โอ้ย โอ้ย
บางทีก็แอบเห็นใจควาญแบงค์นะคะแม่แม่
โอ้ย
ว่าเรียกว่าหน่อย
ว่าว่าซอยนะว่า ว่าซอยนะว่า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 ซอยนะ ว่าซอยนะว่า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 ซอยแบงนะว่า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 
อุ้ย อุ้ย
ว่าซอยนะว่าว่าตกแล้วว่า
มีแม่วานี่แหละค่ะที่ห่วงควานแบงค์
ตกแล้วตกแล้ว มาหับเลยตกแล้วมาโอ้ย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 
โอ้ย อุ้ย
ตกแล้วตกแล้ว
อุ้ยแม่แม่ดู
ตกแล้ว
โอ้ย
ตกแล้ว
แบงค์ แบงค์จะตกอุ้ย
ตกแล้ว
นี่คือพฤติกรรมที่แบบว่าเป็นห่วงควานนะคะแม่อะแบงค์ แบงค์จับดีๆนะ มาหมดเลยค่ะแม่แม่
ตกแล้วว่า
แม่วาน่ารักมากเอา
ว้าว ดูดูดู
เอา
ดูดูดู
โอ้ยเป็นห่วงควาน
ดู
แบงค์
ดู
แบงค์จับดีๆแม่วาช่วยแล้ว
ให้พ่อให้พ่อเหยียบหลังมาลูก ดูมานี่เร็ว
แม่วาช่วยพ่อจ๋าแล้ว
โอ้ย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 ไปไป
เอา พ่อจับดีๆนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เร็วอะวะ เอาแล้วจูแล้ว
โอ้ย
ดูหมูจูดูหมูจู
โอ้ย
อ่ะแม่วาขยับมาแล้วแม่วา
โอ้ย
โอ
โอ้ย้
ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอะหมูจูเอารับพ่อ
โอ้ย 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 ขอบคุณมากลูก
เห็นแบบนี้
โอ้ย
เห็นแบบนี้นู่นขอบคุณแม่วาด้วยแม่วาแบบว่าห่วงควาน
ว่าซอยแบ่งได้บางงานนี่
แม่วาว่า
มาเบิดเลยบาทนี่
ฉันเบื่อแกมาก
ก็แบ่งไปตัดไม้ แบ่งไปตัดไม้งาใหม่ไม่กิน
แม่แม่วาบอกว่ามันแสดงอีกแล้ว
แบ่งแบ่งที่ตัดไม้ จะไม่ตัดต้นไม้ให้ว่ากินดิ จะไม่ตัดต้นไม้ให้ว่ากินด
โอิ้ยนุ่น
จะไปตัดให้ว่ากินดิ โอ้ย
เห็นแม่วา
เจ็บเบิดเลยนี่
เห็นแม่วานางขี้บ่นอย่างนี้นางห่วงแบงค์มากนะคะแม่แม่นางแสดงพฤติกรรมออกทาง
เจ็บเลย เจ็บเบิดนี่ เจ็บเบิดเลย
หน้าตาแบบว่าห่วงควานมาก
เจ็บเบิดนี่
หมูจูห่วงแต่ก็พยายามจะช่วย อยากจะปีนขึ้นก็ปีนไม่ได้ โอ้ยดู
เขาจะเอาง่วงมาหับบางหันนี่
มากันหมดเลยค่ะแม่แม่ดูสิ
เขาจะเอาง่วงมาหับ
ดูสิจากที่แบบว่ากระจายกันกินหญ้าอยู่
เขาจะเอาง่วงมาหับอ่ะ โอ้ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้พากินหญ้าอยู่
โอ้ย
พ่อแบงค์คนเดียวเลย
ว่าว่าลูกจับลูกเนี่ย ว่าจับลูกเนี่ยจับแขนเนี่ย
แบงค์คนเดียวเลย
ว่า ว่า ว่าซอยแบงเนี่ย ว่าโอ้ยซอยแบงนี่มีบางสนุกนี่
ดูสิ ดูพี่หนาว
ว่า
พี่
โอ้ย
<laughs> หนุนโอ
มันรีบ้
ย
ต้ม
แกล้งแกล้งฉันอีกแล้วนะ
โอ้ โอ้
หนุน
เมื่อนั้นกระจมน้ำ
แม่ว่าว่าแกล้งฉันอีกแล้วนะ
เดี๋ยวจับแบงค์กันนะจับแบงค์กันนะ
อาจับแบงค์ลุกหน่อย
เร็ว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 
เร็วเร
จับแบงค์กัน็นะ
ว
ว่า ขอโทษ ขอโทษจับแบงค์กันนะ
อ่าเดี๋ยวช่วยแบงค์ก่อน
จับแบงค์กันนะเร็ว จับแบงค์กันนะ
โอ้ยดู
โอ้ โอ้โอ้
นูนปากร้ายใจดีนะคะแม่แม่แม่วา
โอ้ย มันบ้าบอซอยแบงมาแบงตกขาหักแขนหักอุ้ยไฟไปตัดหยางให้แล้ว
นูน
โอ้ย
เป็นช้างที่แบบว่าปากร้ายมากขี้บ่นมากแต่ว่าใจดีค่ะ
เป็นห้องแบ่งบอก
แล้วก็คุยเก่งมาก
มาเป็นห้องแบ่งนะ เป็นห้องแบ่งโอ้
<laughs> อารมณ์ประมาณแบบว่าทั้งรักทั้งเกลียด
ยานยานยานแบ่งตกต้นไม้นะ
เล่นอะไรของแกแบงค์ทุกวันเลย
ว้าว หอมแน่เลย หอมแน่
หนู แม่นาบอกว่าแสดงทุกวันเลย
โอ้ย
อาหอมแม่นาด้ว
หอมแน่เด้อหอมหน้าน้ำแน่เด้อ
ย มีแต่คนเป็นห่วง
หอมหน้าแน
อาหยอกแม่นา
่ อืมโอ้ยได้เลยได้นี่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 อันนี้นี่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 อืม
นั่น
โอ้ยได้เลยได้นี่โอ้ยโอ้ยนี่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 อืม อืม อืม
ดูเจ๊
อืม
เจ๊
โอ้ยเลย
พ่อดูแม่มาทำหน้า บ่นอยู่นะทั้งกินทั้งบ่น
โอ้ย มึงที่นี่เลือดแบ่งออกเลย
ทั้งกินทั้งบ่น
นี่เลือดแบ่งออกเลยนี่
หนาว หนาวห่วงพ่อไหม
หนาบ่เคยมองพอเลย
มาหาพ่อเร็ว
มามาครับปีมา
โอ้ยมาหาแม่วา
โอ้ย
นี่หนาวหนาวก็ห่วงพ่อนะ
รักกับพ่อคือกันบอกโอ้ยยายหน่อยดิ
อันนี้ลูกชายนะคะแม่ลูกสาวอยู่นู่น
ไหนดูดู
ลูกสาว เห็นดื้อๆซนๆอย่างนั้นก็ห่วงพ่อเป็นกับเขานะคะ
โอ้ย นี่นี่สมบัติของยายมาอีกแล้วนี่นี
หนุนโอ้ย พ่อพ่อจูขี้เกียจจังเลย
่
เหนื่อยแล้วเหรอลูก
เวลาพี่จู
เล่นเหนื่อยแล้วยังคะ
พี่จูไม่ช่วยพ่อบอกบางอย่างนี้
บางยาพี่จูก็ไปช่วยพ่ออยู่
โอ้
จูว่าจะปีนต้นไม้นะพ่อ
โอ้ยมีปีปีนไม่ได้หรอก้
โอ ยนอน
ยังไงเรา
มานอนอะไรตรงนี้เนี่ย เล่นตรงไหนก็จะนอนตรงนั้นเนาะจู เล่นตรงไหนก็จะนอนตรงนั้น
โอ้ โว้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  โอ้ยเลย
นะคะวันนี้วันสบายสบายพ่อจ๋าหนุ่มๆอยู่ไหนอะหนุ่มๆอยู่ข้างบนนู่นเหรอ
ใช่
หนุ่มๆอยู่ข้างบนนู่นนะคะแม่ เราแอบลักลอบเข้าไปผูก หนุ่มๆอยู่นู่นอยู่ข้างหลังน่าจะอยู่ข้างบนนู่น
หนาวพอเจ็บขาเลยเอาเอาใบสับเสือมาถ่ายพอดิเพียง เอาใบสับเสือถ่ายพอได้ไหม
ป้า
ไป
ป้าเป็นอะไรเหรอ
พอนี่พอเจ็บตรงนี้นี่เบิ้งว่านี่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 เห็นบ่นี่
อย่าไปใกล้หลานเขาหลายยายเขาเหลตามองอยู่
ไปไก่แน่ก็บ่ได้เนาะ อืม
<laughs> ยายเขายิ่งห่วงหลานด้วย
ยังไง โอ้ยโอ้ย้
โอ
โอ้ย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 
ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ลูกชายล่ะ เอามานั่งลงอ้อนพ่อเร็ว
นั่งลงไปนอนลงไปนอนลงไป
เดี๋ยวพ่อมีรางวัล เดี๋ยวขึ้นบ้านพ่อมีรางวัลเอาเปล่า
อ่ะนอนเลยดีนอนเลยดี อ่ะนั่งลงนอนลงนอนลงไป อ่ะนอนเลยดีนอนเลยดีนอนลงไปนอนลง
เรา เราเราเรามาจูจีกันสองคนดีกว่าพ่อพี่จูไม่อยู่
อ่ะนอนลงไป อ่ะนอนลงนอนลง
พี่จูอยู่นู่นนะคะแม่ พี่จูเล็มกินหญ้าอยู่นู่นเล็มเล็มกินกอไผ่อยู่นู่น
อ่ะนอนเลยดีเออนอนเลยดี นอนลงนอนลงมา
ส่วนลูกชายได้โอกาสก็ เอาพ่อจ๋าคนเดียวเลย
คนเดียวจ้า
พ่อจ๋าพ่อจ๋าเรารักกันสองคนพ่อ พ่อพ่อดูหน้ายายก่อน
โอ้
<laughs> เล่นกับหลานหน่อยก็ไม่ได้ เขารักกันน่ะยาย
กันหน่อยหนึ่งเด้อ
เนี่ยเขารักกันเลยนะ รักกันเนาะหนาวเนาะเรารักกัน
มากัน มากันนี่
นู่นนู่นจะพาพ่อไปไหน
ลากไปใจเยอะ
หลายจะพาพ่อไปไหนลูก
โอ้โอ้โอ้ยังนี่
โอ้ยแม่
ยังนี่ โอ้ย
ดำพ่อลง
โอ้ย
นู่นแท็กซี่น้อยเรื่องขนพ่อไว้ใจนะคะแม่ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวนายจะพาพ่อเดิน นู่นอยากโชว์พละกำลังนะคะแม่ชอบให้พ่อควานขี่หลัง เอ้ย
มาแม่งว่าตกก่อน
มาอวดมาอวดนาวานาวานาวาหนาวเก่งไหม
โอ้ย
หนาวเก่งที่สุดเลยนาวาบอก หนาวรู้จักแบกพ่อด้วยเผื่อวันใดพ่อขาเคล็ดหนาวจะได้แบกพ่อได้
พอเจ็บขา แบบพอเมื่อด้วยมึงนี่
แบกพ่อกลับบ้านเนอะวันนี้ ทำอะไรอย่างนั้นลูก
ยังไงเนี่ย
อวด อวดนาวาค่ะแม่อวดความแข็งแรงให้นาวาดูส่วนยาย ยายบอกว่าแกลงจากลานฉันเลย
โอ้ยเป็นแม่น้อยนึงเจ็บขาดังเจ็บขาหน่อย
ไม่ได้ แม่แม่ดู
อย่าง
แม่แม่ดู
ยายยังควรแบบนี้ ไปเจ็บขาอยู่
ไปดูพ่อแล้วไปจูเร็ว ไหนพ่อ
เออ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  เอาที่มาเบียดไปแห้งเดี๋ยวยายที่นี่
อาหมูอยู่นี
บ้าบ้า
่
เอออุ้ย
เขาไม่ให้พ่อขี่หลังหลานเขา
อุ้ยว่าเอาไอ้
นี่นะคะแม่
ง่วงว่าไอ้พับไว้ ก็ให้เวลาหนึ่งชั่วโมง
อืม พอให้เวลาเดินเล่นอีกหนึ่งชั่วโมง
ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงยาย พาเด็กๆไปไอ้ไอ้เล่นกินหญ้าข้างบนไป ไปไปดูพี่โจพี่พงไพด้วยอยู่ยังไง ไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว
พ่อขยับดิ
เออ
โอ้ย
ไม่ต้องเป็นห่วงแบงค์หรอกแบงค์ไม่ดื้อแล้ว
วาบอกว่าอย่าดื้อนะแบงค์
แบงค์ไม่ดื้อแล้วยายไม่ดื้อแล้วไปเลยไป
แม่ธันวา
ไปกินหญ้าเด้อไป
ไป
แบงค์ไม่ดื้อแล้วไม่ขึ้นแล้วต้นไม้
แบงค์ไม่ดื้อแล้วค่ะ
ไป
แต่ว่าหนาวห้ามดื้อนะลูก เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเดินเล่นเดินเที่ยวให้เต็มที่แล้วกลับขึ้นบ้านนอนนะคะแม่แม่เออพี่หนาวลูดกิน เอ้
ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้ว
ยอารมณ์ดี สิบเอ็ดโมงแล้วเหรอ
สิบสองโมงค่อยขึ้นไป
มืดฝนมาอีกแล้วนะคะแม่แม่ มืดฝนมาอีกแล้ว <laughs> ดูพี่หนาวทำ ชมวิวแล้วหนาว หนาวชมวิวเหรอลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย ลูกใครน่ารักน่าชังแท้ พี่จูหายแล้วพี่จูนุ่นไปกินตรงนู้นละ อันนี้ดูพี่หนาวเขาทำ ลูกใครหล่อจังเลย สำหรับคลิปนี้ถ้าน่ารักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะคอมเมนต์เข้ามาด้วย
เพื่อจะมุ่งหน้าเข้าสู่ห้าแสนซับ
อยากเห็นคลิปอะไรต่อไป อยากเห็นคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์มาได้เลยสำหรับคลิปนี้แม่ควานและพ่อจักรและครอบครัวน้องจูเนียร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณคร
บ๊ายบัาย
บ ไปขึ้นร้านเจ้าก็บ่ได้เด้เจ้าจะเอา